สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม PUBG นะครับ วันนี้จะมาเล่นคอนเทนต์ เล่น snipe อย่างเดียวทั้งเกมนะครับ ไม่เล่นปืนกลเลย จะเป็น snipe กระบอกไหนก็ได้ จะเป็น VSS SKS SLR MK14 หรือจะเป็น K98 M24 หรือจะเป็น AWM ก็ได้นะครับ ขอให้เป็น snipe ที่ไม่ใช่ปืนกลนะครับ จะเป็นลูกซองก็ได้ ทั้งเกมเลยนะครับ ลูกซองพวกนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ เอาไว้กันตัว เผื่อหา snipe พวกนี้ไม่ได้นะครับ ฮัลโหล ได้ยินเปล่า วงไหน เขาได้ยินกูป่าวะเนี่ย ได้ยินหรือไม่ได้ยินครับ ได้ยินหรือไม่ตอบ ต้องถามให้ถูก อ้าว ตอบมาด้วยการติ๊กแล้ว ที่ไหนวะเนี่ย เอา กวนส้นตีนแล้วมั้งเนี่ยไอ้นี่ <laughs> เหี้ย โอ้กูนี่จะ เอาตีนเข้าหาเขาอย่างเดียวเลย อะไรเนี่ย ไม่มีการตัดต่อเยอะนะครับ ที่ไม่ตัดต่อเยอะไม่ใช่อะไร ไม่ใช่เพราะขี้เกียจหรืออะไรหรอก ตัดต่อไม่เป็น จบไหม <laughs> ตัดต่อไม่เก่ง นะครับ ก็เลยทำตามที่ตัวเองถนัด จะตัดให้มันสั้นลงอะแหละ ตัดคลิปให้มันสั้นๆ จะได้อัพโหลดง่ายๆ เท่านั้นแหละ ทำเท่านี้แหละ อย่าไปทำอะไรเยอะแยะ อย่าไปลงเอฟเฟกต์อะไรเยอะแยะ แค่ลง intro เปิดคลิปก็พอละกับ intro จบคลิปแค่นี้แหละ ลงเยอะแยะมากมันก็ดูเทอะทะ พอดีพอดีดีกว่า เอาเป็นไรเนี่ย พอสไลด์แล้วแม่งก็เจ็บตัวทุกทีเลย PUBG น่าจะแก้ได้แล้วมั้งไอการสไลด์แล้วก็เจ็บตัวเนี่ย พูดเหมือนเขามาดูคลิปกูแหละไอ้ห่า <laughs> หน้าไม้ก็เล่นได้นะ ไม่ถือว่าเป็นปืนกล แค่ลืมบอกเท่านั้นเอง อะไรเนี่ย โอ้ บ้านที่นี่ไม่มีอะไรให้กูเลยเหรอ ลูกซองสักกระบอกก็ได้เอาไว้กันตัว เก็บเสียง เอาไว้ใส่ คาแล้วกัน คาหรือ M24 ได้สักกระบอกหนึ่ง อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระทะโง่ๆอันนี้ <laughs> จะว่าไปร่วงลงมาเก็บตัวกินน้ำหน่อย PUBG น่าจะไม่สมจริงเท่าไหร่กินน้ำไม่เลือดเต็ม ทุบหัวแม่งด้วยกระทะดีกว่ามั้งเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย มันยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เคาะหัวแม่งเลย ไม่รู้เรื่องรู้ราวเหี้ยอะไรเลย เอาแล้วเมื่อกี้ใครมายิงกูวะเนี่ย ดังม่งเลยทุบด้วยกระทะเนี่ย <laughs> แล้วมันก็ไม่มีปืนอะไรให้กูเลยนะไอ้เมื่อกี้เนี่ย โอ้ โคตรแย่เลย โคตรโคตรโคตรห่วย โคตรแย่ มาจากบ้านไหนไปบ้านไหนวะเนี่ย หลงแล้วกู เสียงเหี้ยอะไรดังมง อย่าบอกกระทะบักนะ <laughs> เหี้ย อยู่ๆก็มงมาเฉยเลย อ้าวลูกซอง เอามาก่อน ไม่นับว่าเป็นสไนก็ถือว่าโอเค โอเค ถือว่าช่วยได้เยอะ ทำให้ยิงไกลขึ้นนิดนึง ก็ยังดี ดีกว่าที่ไม่ช่วยอะไรเลย อ้าว คูณแตก ไม่รู้นะว่าแตกนอกแตกใน <laughs> กูโยงไปเรื่องไหนเนี่ย โยงไปหมดเลยกู วงแดง โดนก็โง่แล้ว อะไรมันมีแค่นี้เหรอเนี่ยบ้านเนี่ยโอ้ มันมีแต่พวกโง่เท่านั้นที่จะโดนวงแดงอ่ะ หายไปแล้ว นี่วิ่งตั้งแต่ กรุงเทพยันเชียงใหม่กูยังไม่เจอปืนที่ต้องการเลยเนี่ย SKS ก็ได้สักกระบอกหนึ่ง ยังไม่เจอสนงสไนเลย เก็บเรดดอทไว้ก่อน คนดูคงลายตายผายแล้วมั้งมึงจะเดินไปเดินมาทำไมเนี่ย จะเก็บก็เก็บสิ <laughs> นะ แล้วเพิ่งบ่นหมาดๆกูก็เดินไปเดินมาต่อเนาะ วนอยู่กับที่แหละสัก20 รอบ แล้วค่อยไปที่อื่น เฮ้ย ไม่มีให้กูหน่อยละ เก็บผิดอัน อยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไม่เจอเลยเว้ย ขออภัยในเสียงเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับ ถ้าได้ยินนะ ถ้าได้ยินนะครับ ขอย้ำว่าถ้าได้ยิน เก็บไว้ก่อนเผื่อเจอแล้ว จะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บใหม่ โอ้โห โอ้โห ความเกลือนี่ไม่สิ้นสุด ไปเกมไหนกูก็เกลือเกมนั้นเลยเนาะ เอาเถอะ ไอ้3ตัวนั้นมันไปทางของมันกูก็ไปทางของกูเนาะ ทางมันมีรถและทางกูมีอะไรเนี่ย มีส้นตีนเดินอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว เฮ้ย โถ กูอุตส่าห์แวะมาคิดว่าจะมีรถให้หน่อย ไม่มีเว้ย อะไรอย่าบอกมารับกูนะ คงขับผ่านละมั้ง อ้าว เจอแล้ว โอ้โห ดวงทั้งนั้น ดวงเฮียอะไรเพิ่งจะบ่นหมัดมาว่าเกลือ <laughs> โอ้โห กูนี่นะ ขัดแย้งทุกอย่างจริงๆ ต้องเรียกว่าฟุกทั้งนั้น ถึงจะถูก อ๋อ โอ้เสียงดังฟังชัดเลยเว้ยเสียงจากนู่นมาถึงนี่เลย ลูกซองเลงกับไม่เลงก็ไม่ต่างกันนะครับ แม่งกระจายเท่ากัน ต่างกันที่ว่าใครจะยิงไวกว่าก็เท่านั้นเอง อย่าเล็งเลยเดี๋ยวกูเมา โอ้โห หมดแล้วมั้งน้ำมันอะ แล้วพวกนั้นก็ไปไม่เคยรอ เอาจริงเลยโฮชิงกิจริงอะเมื่อกี้มันเพิ่งยิงกันหมาดๆนะ ไม่เข้าเมืองนะ ไม่จอดด้วยไม่จอดด้วย อย่าจอด ฝ่ามันไปเลย โอ้เคาะใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย มึงก็เคาะกันไปดิกูไม่เกี่ยวเฮ้ย โอ้โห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 ยัดทุกอย่างที่มี มอบทุกอย่างให้เธอหมดแล้ว <laughs> เอ้า จะจอดก็จอดสิเออ แล้วกูก็หาต่อ อยากได้ SLR มาอีกสักกระบอกนึง เอาลูกซองมานั่งกรอกนี่มันก็นะ เกรงว่าจะไม่ไหวเหมือนกัน หน้าไม้ดีไหมเนี่ย <laughs> คิดอะไรเหี้ยๆอีกแล้วหาเล่นหน้าไม้เนี่ยกูตายแน่นอน ชาติหน้ากูจะยิงได้หนึ่งนัด หมู่บ้านนี่มันเงียบจังเว้ย มีแต่เสียงกระจกแตกนี่แหละ VSS ไม่ดีกว่า เอาลองแก้ว เฮ้ย มันเห็นคน เอ้า จั่วลม เฮ้ย เอาไอ้ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้น่าจะยิงง่าย กูก็ยิงโดนนี่หว่า แล้วทำไมเช่นยิงไม่โดนวะ เอ้า ยิงตัดหน้าแม่งหมดเลย มีความแม่นยำระดับ 99 นี่หว่า เอ๊ะ ใครมาจอดรถอยู่ตรงนั้นนะ เอ้ย โอ้โห วืด ความแม่นยำระดับ 99 นะ แน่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  โผล่มาเยอะๆสิ อย่าโผล่นิดเดียว โผล่นิดเดียวกูยิงไม่โดน โผล่นิดเดียวไม่พอ ต้องอยู่นิ่งๆด้วย เดี๋ยวกูยิงไม่โดน นั่นแน่ แล้วมันยิงไหนเนี่ย ที่ตรงนั้นเหรอ อ๋อ ไม่ใช่เว้ย เขาโดนตรงไหน แล้วเขาไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ เขารู้ทั้งรู้ก็มีคนอยู่ เขาลองด่าตาย โอ้โห แม่นมาก ไปหนึ่ง เบอร์หนึ่ง ช่วยหน่อย ตรงนี้ดึงได้อยู่ ดึงได้ ดึงได้ มันอยู่ฝั่งนู้น แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ มันเห็นกูได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกมันก็เห็นเพื่อนกูน่ะ เฮ้ย อย่ายัดมาเยอะสิ กูใจหาย ยึบ โอ้โห หลบแบบดิจิตอล ดิจิตอลเลยไอ้สัตว์ <laughs> อย่าบอกว่ามึงยัดอัดกำแพงนี่มาหากูน่ะ กูไม่โง่อยู่หรอกนะ บอกไว้ก่อน นี่ เก่งนักเหรอฮะ ฮะ มีชงมีชาร์จ มึงชาร์จลูกซอง มึงคิดอะไรอยู่น่ะฮะ ใจเย็น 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 เดี๋ยวมันมาอยู่บ้านตรงข้าม หมดยัง เบอร์3กันหน่อย เบอร์3โถเอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> หงายท้องเลยเว้ย โอ้โห โอ้ยลูกซองพ่อทุกสถาบันเว้ย โอ้โห ตุ้มเดียวหงายท้องเลยเว้ยเฮ้ย ไอ้นี่ M24 กระเป๋า3มันหายไปไหนหมดอะ โอ้โห คนยิงแม่งไม่ได้เลย คนไม่ยิงแม่งได้ทุกอย่าง <laughs> โอ้โห โอ้โห ใครเดินอยู่ข้างล่างอีกอะ มึงยังไม่เข็ดอีกอะ พอได้ละมั้ง แม่งไอ้หงายท้องเลย กระเด็นกลับหลังมาเลยอะ <laughs> ถึงขั้นแอนเลยทีเดียวเชียว <laughs> เอ้ยไม่มีอะไรใส่หน่อยละ กับลูกซองอะ
ลงลงลงวงบีบ
รถอยู่ไหน มีคันเดียว
ตับไปได้สอง
เดี๋ยวไปเอารถพวกมันก็ได้จำได้ว่ามันจอดอยู่บนเขา ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยว
ถ้ามีอะไรก็บอกแล้วกัน
โอเค โอ้โห หมดเต้ได้ไงวะเนี่ย ลูกซองกระบอกเดียวเก็บหมดเต้เลยโอ้โหสุดยอดจริงๆเฮ้ยขึ้นสิลูก จอดอยู่
ไหมมีไหมมีไหมเจอไหม
เดี๋ยว
เจอรถไหม
เฮ้ยไม่เจอเว้ยเดี๋ยวจำได้มันจอดแถวนี้นี่
เดี๋ยวไปรับ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วคันหนึ่ง ไปเลยไปเลยไปเลย เอ้ามันขึ้นข้างหน้าไม่ได้เหรอ หรอขึ้นข้างหน้าไม่ได้เลยเนี่ย แวะหน่อยแล้วกัน สักทีเถอะหมันไส้วะ มาวิ่งอุ้ยอ้ายตรงนี้อยู่ได้ <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย ไม่จอดซ้ำด้วย เลือดจะหมดละ เดี๋ยวน็อก เอ้ยยิงไปขนาดนี้นี่ถ้าเกิดกูตายวงนี่เฮี้ยมากเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ทันสิทันสิลูกเออทันโอ้โห นี่ถ้าเกิดตายวงนี่จะเฮี้ยมากเลยเนี่ย
มันอยู่ประมาณบนเขาอะ
เขาไหนอะ
เนี่ยฝั่ง NW เนี่ย
โอเคเดี๋ยวปั๊มยาก่อน NW อ่ะ อ๋อเขาข้างๆเรา ลูกซองเอามาก่อนไว้กระสุน ไปเลยไหมวงต่อไปมาแล้ว
โอเคโอเคไปเลย
เกือบตายวงแล้วไหมล่ะกู ลูกซองพ่อทุกสถาบันมาโถ ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> หายตัวตะกี้หายเลยแม่ง ถึงขั้นแอ่นเลยทีเดียวเชียว <laughs> แม่งมากูตกใจหาเอ้ยไม่ได้ตั้งใจยิงเลยเมื่อกี้ตกใจ เดี๋ยววงสุดท้ายมันต้องแคบแน่เลย ลูกซองนี่แหละ พ่อทุกสถาบัน ขี้เกียจเล่นปืนอื่นแล้ว ไม่ใช่ขี้เกียจเล่นขี้เกียจหา รถมา อ๋อมันผ่านโอเค ขับไงว่ามองไม่เห็นพวกเราเนี่ย <laughs> สายตาขยะ <laughs> ตัดแว่นซะพวกมึงไงเหี้ย อือหือ เกาะก็ไม่มีอะไรแล้ว ขึ้นเขา ขึ้นเขาไหม เฮ้ยบนเขายิงมาบนเขายิงมา
โดนเคาะโดนเคาะ
หลบในบ้านไว้เดี๋ยวไปดึง เอ้า
โอ้ไม่รอด มันยิงลอดหน้าต่างมา
อยู่ตรงอ๋อหลังคาเห็นแล้วเห็นแล้วหลังคา
ฆ่ามัน
นิ่งๆสิลูก
ปัง55ตำแหน่ง55 หัว
เฮ้ยโอ้โหแม่งหลบไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งพลิกหลบ อยู่แม่งก็พลิกหลบเฉยเลยโอ้โห เห็นว่าบ้านบนเขาอะ เฮ้ย มึงอยู่นิ่งๆเด็โอ้โห
ตำแหน่ง65
อยู่บนหลังคาบ้านนะ ถ้าตรงเรามันจะอยู่บนหลังคาบ้าน นี่ไงมึงเล่นกับกูเหรอฮะมึงจะจู้กับกูเหรอ
หัวแตกหัวแตก
ถึงขั้นเบรกเลยสิมึงสะดุ้งอะสิ ใครเดินอ๋อเพื่อน ถึงขั้นแอบดึงเลยเหรอ อะไรเนี่ยเฮ้ย อย่างน้อยกูยังอยู่ในวงกูยังเล่นได้เอาที่ ระวังนะเบอร์หนึ่งระวัง มันยิงกับอีกฝั่งหนึ่งอยู่เหรอ อุ๊ยโอ้โหหมวกหายไปเลย
อุ้ยแตกแตก N ตำแหน่ง N J ตรงดิน
หมวกบินไปเลยกูหัวโล้นเลย โอ้โห ถือว่ามึงสวนได้ดีมากเลยเนี่ย อยู่ข้างป้อมแล้ว
อุ้ยอุ้ย
กดกูใหญ่เลย
โผล่ไปคือตายอ่ะ
โอ้ หลบไว้หลบไว้หลบไว้เดี๋ยวดึงเอง อย่าโผล่ไปเยอะอย่า กดยับเลยเว้ยดูมันกด
ไม่งั้นก็ขับรถอ้อมไปอีกฝั่งก็ได้
ยับ รถจอดข้างบ้านฝั่งโน้นนะดิมันยังไม่ยิงยางหรอก น่าจะอยู่มุมอับมันนะ
มุมอับ
โอเคมันยิงยางไปแล้วไม่ได้มุมอับมัน หลังต้นไม้หลบหลังต้นไม้อยู่โอ้โห ดึงได้อยู่ดึงได้อยู่อย่าโผล่ไปตรงรถ
รถ
อย่าบอกเอารถระเบิดแล้วตรงนี้มันโดน อ้อไม่โดน กดยับมากเลยมันอยู่บ้านสองชั้นน่ะตัวหนึ่ง แล้วก็อยู่หลังต้นไม้ด้วยตัวหนึ่ง เห็นเปล่า
ใช่ใช่หลังต้นไม้เสื้อสีกางเกงน้ำเงินตัวหนึ่ง
นี่แม่งเอ้ยหลบหาป้ามึงเหรอเอ้า
เฮ้ยโดนขาอยู่
<laughs>
ไอ้เจทำอะไรอ่ะ
เอ้า
โดนรถระเบิดตาย
หลังต้นไม้สองตัวนะ
เฮ้ยมันขับรถมา
เฮ้ยมันขับรถมาแล้ว
มันขับรถมาแล้ว
เฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จ
เราหนีดีกว่า
มันจะชาร์จ
มันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้ว ระวังนะมันชาร์จแล้วตัวหนึ่งแล้วก็ยิง snipe ตัวหนึ่ง
เอาไอตัวชาร์จมันไปไหนวะไม่มาเหรอ
เมื่อกี้มันขับรถมาอยู่มันน่าจะให้มาคนเดียวแล้วให้ sniper เล็งเอาอะ
นี่มาแล้วมาแล้ว นี่ไงจอดรถอยู่ตรงนั้นเนี่ย
มาอยู่รถมาอยู่ เออจอดอยู่นะ
น่าจะหาเราอยู่แหละ
มันเดินอ้อมอยู่มันเดินอ้อมอยู่ ระวังนั้นระวังเสียงเท้าเดินเดินแรงระวัง
เสียงไฟดังเอาเรื่องเลย ดับไปสิมึงไอ้สัตว์
โคตรตื่น
ร้อยดับ
โคตรตื่นเต้นอะแบบเนี้ย
มันอยู่บ้านมันเยอะจัดอะ
เพื่อ
แล้วจะไปยังไงวะเนี่ย
ไปยังไงวะเนี่ย มันน่าจะทำรถมันพังแล้วแหละ
ใช่ใช่ครับเป็น
เก็บวงเก็บยาง
โอ้โหมันเอายาทิ้งไว้กับเพื่อนมันหมดเลยเว้ยมันมีนิดเดียวเอง โหแม่งตัดกำลังเราสุดๆอะ
มันเป็นแผนไงมันศัตรูเอ้ยมันได้เปรียบไง
ดูดิดูหลังต้นไม้ดิต้นไม้ดิเออมันมีตัวหนึ่ง
ต้นไม้ที่เดิมเลยพังรถทิ้งยัง
ที่เดิมที่เดิม
วงจะบีบแล้วอ่ะ
ใช่ ลำบากเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรแค่นี้ก็เก่งแล้วได้ต้องเก็บไปตั้ง8ตัว
มันเปลี่ยนที่บนบ้านตรงหน้าต่าง บนบ้านหน้าต่างเห็นปะ
อ๋อโอเคโอเคเห็นแล้ว
ต่าง
อ้าวงั้นแสดงว่ามันอยู่มุมอับกับรถสิ
ใช่ใช่มุมอับมุมอับมันอยู่บนบ้านหน้าต่าง ไปเลยไปเลย รอดอยู่รอดอยู่
โอ้โหโหแม่งเคาะอย่างยับโอ้โห
โอ้ยเฮียยิงแม่น
เราต้องหนีไปอยู่จุดอื่นนะโหบ้านมันอยู่ได้ทุกจุดเลย
บัฟเลือดก่อนป่ะ
หลบตรงนี้ก่อนก็ได้ตรงนี้ อุ๊ยโอ้โหโดนตรงอื่น
ไม่มันเก่งกันจังวะ
แม่นจัง
มันเห็นเราไง
เล่นไม่ได้แบบ
เพราะว่าเราเคลื่อนย้ายยังไงมันก็เห็น
เล่นไม่ได้แบบ
อ๋อมันอยู่ต้นไม้นู้นเลยนู่นนู่นนู่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้ว ติสองตัว หัว
เฮ้ยโอ้โหโดนขาแม่งโอ้โหแม่งลุกพอดี
มันรู้แล้วแหละว่าเราอยู่เนี่ย ไม่รู้ไม่รู้ยิงมันยิง ยิง มันให้เพื่อนมันมาแน่เลย
อู้ไอตรงบ้านนี้ก็มา
เฮียยิง
โอ้โหมันไม่
ใช่บนบ้าน
ไอศพตะกี้มันไม่ได้เอายามาแม่งตัดกำลังเรามากเลยตอนเนี้ยยาไม่มี
ยาก็หมดเหรอ
ใช่หมดเกลี้ยงเลยมีแต่น้ำเนี่ยน้ำเพียวๆเลย อยู่บ้านแดงเนี่ยตรงหน้าต่างเลยเห็นอยู่ โหแล้ววงเฮี้ยมาก โหบ้านแดงมันอยู่ได้เลยน่ะถ้าเราไปยึดได้ก็อยู่ได้เลยน่ะ
เข้าบ้านนี้ได้ปะ
นี่แหละมันอยู่บ้านนี้นี่แหละ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ดีแล้วดีแล้วเก่งแล้ว
เอาละครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
Think it's time to reload.